การนำเสนอผลงานโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตรปริญญาโทการสอนในประเทศ รุ่นบรรจุปี พุทธศักราช 2563
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณันทวรรณ บุญโพ สำเร็จการศึกษาปริญญาศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยศิลปากร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนสตรีวัดระฆัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1 ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชา พระพุทธศาสนาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
หากเราพูดถึงการเรียนการสอนวิชาพระพุทธศาสนาในปัจจุบัน นักเรียนหลายคนมักมองว่าเป็นวิชาที่น่าเบื่อ เป็นนามธรรม มักเป็นการเรียนแบบท่องจำหลักธรรมและเรื่องราวต่างๆ ทำให้นักเรียนหลายคนไม่ใส่ใจและเห็นความสำคัญของวิชานี้เท่าที่ควร สิ่งเหล่านี้เป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้ดิฉัน ในฐานะครูผู้สอนรายวิชาพระพุทธศาสนา พยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับธรรมชาติของเนื้อหา ความสามารถของนักเรียน ผสานกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของสิ่งที่ได้เรียนรู้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ เริ่มต้นจากการวิเคราะห์และออกแบบเนื้อหาที่ตรงกับความสนใจของนักเรียน โดยยังคงความถูกต้องของเนื้อหาตามหลักสูตร นำไปสู่การออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอภิปราย และนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งมีการวัดประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่น กิจกรรมรักกันนานแค่ไหน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนฝึกสมาธิผ่านการเลี้ยงลูกโป่งให้อยู่ในมือนานที่สุด เป็นการส่งเสริมทักษะการทำงานเป็นทีม นอกจากนี้ยังมีการใช้แอปพลิเคชันการเรียนการสอนออนไลน์ประเภทต่างๆ เช่น Kahoot และ Gymkit เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนรู้ ด้านการทำงานร่วมกับชุมชน ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบ ดูแลนักเรียนสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ซึ่งได้เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนในโอกาสต่างๆ เช่น การเป็นต้นเสียงนำสวดมนต์เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา และการเข้าร่วมประกวดสวดมนต์หมู่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมค่ายประวัติศาสตร์และกิจกรรมรักถิ่นฐานย่านฝั่งธน ซึ่งดิฉันได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ โดยพานักเรียนไปศึกษาณสถานที่จริง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเห็นความสำคัญ และเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนอกห้องเรียนที่หลากหลาย เช่น วัดดุสิตาราม มัสยิดอันซอริสุนนะห์ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี รางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น ด้านการสวดมนต์หมู่ ในงานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 5 เข้ารับถ้วยประทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนเข้าร่วมการประกวดสวดมนต์หมู่ ระดับมัธยมศึกษาประเภททีมหญิงล้วน ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานมหกรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบ ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดโดยโครงการหมู่บ้านศีลห้าร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม ครูผู้ควบคุมและฝึกซ้อมนักเรียน กิจกรรมการประกวดสวดมนต์แปลอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566
จากประสบการณ์ 3 ปีที่ผ่านมา ดิฉันมุ่งมั่นพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมนักเรียนทั้งด้านการจัดการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมกับท้องถิ่น ดิฉันเชื่อมั่นว่า การเติมเต็มองค์ความรู้และทักษะการออกแบบพัฒนาสื่อการสอน จะช่วยยกระดับประสิทธิภาพการเรียนรู้ ส่งผลดีต่อนักเรียน ชุมชน และสังคมในอนาคตต่อไป